ชุดนอนไซส์ใหญ่ใส่สบายมากเวอร์นะคะ เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นนะคะ หน้าอกใหญ่ถึง สี่สิบหก นิ้วนะคะ สีสันสดใสน่ารักนะคะ มีหลายสีหลายลายให้เลือกกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ Happy Night เจ็ดแปดเก้า ชุดนอนของครอบครัวมาแล้วนะคะ วันนี้อิ๋วก็มาแนะนำชุดนอนเช่นเคยนะคะ เป็นรูปแบบที่แม่ค้าใส่เลยนะคะ วันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ สีสันสดใสน่ารัก ลายแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ แถมใส่สบายนะคะ เพราะว่าเป็นผ้ายืดสเปนเด็กนะคะ ผ้านิ่มใส่สบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นลายการ์ตูนเด็กๆชอบนะคะ ผู้ใหญ่ก็ชอบเพราะคนที่ชอบความสดใสน่ารักซื้อไปใส่ได้สบายๆ ไซส์ใหญ่ใส่สบายหน้าอกใหญ่ถึง สี่สิบหก นิ้วเลยนะคะ รูปแบบเป็นเหมือนที่แม่ค้าใส่นะคะ เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นเอ่อเลยเหนือหัวเข่านิดนึงนะคะ เสื้อยาวนะคะ ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเสื้อปิดก้นเลยนะคะ เสื้อยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ใส่สบายตัวใหญ่มากเลย หน้าอก สี่สิบหก นิ้ว เดี๋ยวยังไงไปดูสีและลายกันนะคะ อันนี้เป็นเสื้อนะคะ คอกลมนะคะ แขนสั้น หน้าอกอย่างที่บอกนะคะ หน้าอกใหญ่ถึง สี่สิบหก นิ้วนะคะ อกเสื้อได้ถึง สี่สิบหก นิ้วนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าด้านหน้าแบบนี้นะคะ ด้านหนึ่งค่ะ มีกระเป๋าข้างหน้าด้วยนะคะ เป็นผ้ายืดเนื้อนิ่ม ผ้าสเปนเด็กเนื้อนิ่มนะคะ ผ้ายืดใส่สบายมากเลยนะคะ ยืดแบบนี้ ผ้ายืดนะคะ ส่วนกางเกงนะคะ กางเกงเป็นเอวยางยืดแบบนี้นะคะ กางเกงเอวยางยืด สะโพกได้ถึง สี่สิบหก นิ้วเช่นกันนะคะ ประมาณใส่แล้วประมาณหัวเข่านะคะ ประมาณเหนือหัวเข่า แม่ค้าสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะคะ ใส่แล้วประมาณหัวเข่านะคะ เดี๋ยวไปดูสีและลายกันค่ะ แต่ละลายก็จะมีสามสีด้วยกันนะคะ แต่ละลายมีสามสีด้วยกันอ๋อลายจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ลูกค้า ตอนนี้มีอยู่สามลายด้วยกันนะคะ ที่เอามาโชว์นะคะ แต่เดี๋ยวจะมีลายใหม่เรื่อยๆ สนใจสีไหนลายไหนสามารถแคปหน้าจอทักถามแม่ค้ามาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสีเขียวลายหมีน้อยน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้เป็นสีออกฟ้านะคะ สีกะปิจ้ากะปิชมพูลายหมี อันนี้ลายฟลามิงโก้นะคะ สีฟ้าเข้มค่ะ อันนี้สีโอรสฟลามิงโก้นะคะ อันนี้สีม่วงจ้าฟลามิงโก้ อันนี้สีอ่าลายเหมือนแม่ค้าใส่นะคะ น่ารักน่ารักลายขวางนะคะ เป็นลายออกกระต่ายจ้า อันนี้สีออกฟ้านะคะ ราคาพิเศษนะคะสำหรับ Happy Nine เจ็ดแปดเก้า พิเศษสุดๆ เพียงชุดละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เพียงชุดละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษกว่านั้น สาม ชุดฟรีค่าจัดส่งค่ะ สาม ชุดฟรีค่าจัดส่งนะคะลูกค้า ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนอนของเรานะคะ สามารถค้นหาร้าน Happy Night เจ็ดแปดเก้า ร้าน Happy Night เจ็ดแปดเก้า ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Line ไอ ดี นะคะ ช่องทาง Facebook นะคะ Facebook Page นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ หรือว่า Shopping Lazada นะคะ Lazada Shopping สามารถไปที่ช่องค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า Happy Night เจ็ดแปดเก้า Happy Night เจ็ดแปดเก้า จะเจอเราในทุกช่องทางเลยนะคะ ยังไงวันนี้แม่ค้าก็ฝากชุดนอนสวยๆไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้าที่เข้ามารับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ